ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นำอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยนะครับผมทุกคนและสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็เป็นโรงเรียนโอเทซึคิโนมิยะนะครับปะทะกับโรงเรียนเทโคคุนะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวไปดูอ่าเดี๋ยวดูฝั่งของเราก่อนแล้วกันนะผมจะเล่นเป็นฝั่งโอเทซึคิโนมิยะนะครับผมทีมของโนซากะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็รู้จักแค่โนซากะตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็นิชิคาเงะเนาะตัวอื่นไม่รู้จักนะท่านผู้ชม <laughs> อ่าอยู่ในทีมก็จะมีประมาณนี้นะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปดูฝั่งของเทโคคุกันบ้างครับอันนี้จะเป็น เนื้อเรื่องจากภาคโอไลอ่าภาคอาร์เอสนะไม่ใช่ภาคโอไลออนดิภาคอาร์เอสครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของเทโคคุนะท่านผู้ชมก็จะมีซาคุมะจิมอนนะครับผมสกิยามะครับแล้วก็คาเซมารุครับเอ่อแล้วก็ฟุโดครับเกนดะประมาณนี้นะท่านผู้ชมสำรองก็จะมีไอตัวเนี้ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะท่านผู้ชมแล้วก็ไอตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับสำรองมีสามตัวโอ้โหเสียงสะดุดมากเย็ดเข้ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเสียงเพลงสะดุดมากตอนนี้รับไม่ไหวรับไม่ได้ <laughs> ไปครับลุยมาครับผมท่านผู้ชม kick off ครับชื่อทีมไม่ต้องไปสนใจนะท่านผู้ชมลืมเปลี่ยนครับ อืมเอ้ยสีเสื้อมันคล้ายๆกันว่ะดูยากนิดนึงนะท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้เลือกธงเลือกท่าโอ้โหเชียเสียบอลแล้ว <laughs> อันนี้ผมไม่เลือกท่าเลยนะผมเอาค่าเริ่มต้นเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามีท่าไม่ตายอะไรบ้างนะสำหรับทีมโอเทซึคิโนมิยะของเราโอ้โหโดนซะละจัดไปโนซากะสกายวอล์กเฮ้ยตัวนี้มีท่ายิงด้วยเอ้าชิบหายแล้ว Oh my gosh เอออะไรวะใช้ท่าไม่ตายไม่ได้เหรอเวลหนึ่งแล้วกันอุ้ยแต่พลังเต็มน่าใช้ท่าไม่ตายอันติเลเวลสามโอ้โหฟุโดอีกแล้วเหรอ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งปะทะกับโนสกะไปโดนตัดตัดกำลังไปอีกแล้วสกายวอล์กใหม่ท่าเดิมเลยจะได้ยิงไหมเนี่ยโอเคนี่ skill move สับขาหลอกโอ้โหคาเซมารุเวนวงล้อวายุเฉยเลย โอ้โห เสียงโคตรสะดุดอะท่านผู้ชม โอ้โห โดนตัดกำลังอีกแล้ว ไม่ต้องยิงกันแล้วแพ้ด้วย ไม่ต้องยิงกันแล้ววันนี้ สไลด์สังหาร เสียงสะดุดเวอร์ เย็ดเป็ด โอ้โห ฟูโดเต็มอีกแล้วครับผม มันปะทะกับเราไปสองครั้งนะ โอเค พลังหายไปแล้ว เอ้า ยังเหลือนี่หว่า มา ไปใหม่เว้ย สับหลอก คาเซมารุหมดแล้วนี่ ยิง เดี๋ยวโดนขัด โอ้ท่าของไอ้โทรามารุนี่หว่า ท่านี้จำชื่อท่าไม่ได้ครับท่านผู้ชม ใครจำได้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกัน ไป ท้ากับเกนดะ บีทแฟง เรียบร้อยครับผม อ๋อ ตัวนี้ผมรู้แล้ว ผมจำได้แล้ว หน้ามันเหมือนไอ้อยู่ภาคดันบอลเซนกิอะ ไอ้ควบคุมหุ่นยนต์อะ หมุน โอ้โห ฟุโดอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย กี่รอบแล้วเนี่ย สามสี่รอบแล้วนะ พลังแม่งเต็มไวมาก สไลด์สังหาร เปิดเลยละกัน ไป โนสกะ มีตัวไหนที่พอยิงต่อได้หรือเปล่า เฮ้ย ตัวนี้ยิงได้ ไป เฮ้ย แต่ตัวนี้ไม่มีท่ายิงนี่หว่า ลืม จิบหาย คิคุ อิจิโมจิ ไม่มีตัวยิงต่อเลย เย็ดเข้ อุตส่าห์วิ่งลงมายิงตั้งไกล บีทแฟง ไม่เข้าครับ ไกลเกิน หมดกัน พลังอันติที่เปิดไป แพ้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เทวคุแม่งโหดจัดเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม เอาใหม่ อะไรวะ ชื่อท่าอะไรวะ ร้อยกระสุนพิฆาต ใช่ไหมวะ Casting Arm งูลายสอแน่ๆ ท่านี้ ว่าแล้วไง <laughs> ไอ้เหี้ยทำกระโปกมากคนทำมอด อันนี้ไม่ได้บั๊กหรืออะไรนะ คนทำมอดเขาตั้งใจทำมาแบบนี้นะ หรือว่ามันทำไม่สำเร็จอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห โอ้โห กระตุก สะดุด เสียงสะดุดด้วย คืนมา จัดไป ตัวนี้ดิ ตัวนี้น่าจะตัวโหดอยู่ในเนื้อเรื่องอะนะ แต่ไม่รู้ในเกมจะโหดหรือเปล่า โอ้ มีแค่ท่าเวลสองเหรอ โอกาสเกิน เอ้ย Excalibur เฉยเลย ท่าแรงนะเนี่ย ท่าเนี้ย แต่เรายิงใกล้มากจะเข้าไหมเนี่ย Beat Fang ท่านี้มันต้องยิงไกลนะถึงจะแรง เอ้ย เข้าเว้ย แรงเฉย ที่จริงมันเป็นท่าเวลสามนะ ท่าของเอ็ดการ์นะครับ แต่มาใส่ตัวนี้ <laughs> เฉยเลย แต่ตัวนี้เป็นเวลสองเฉย มา ตัวนี้มั่ง มีแค่เวลสองอีกแล้วเหรอ ยิงใกล้ๆหน่อยละกัน ยิง เดี๋ยวไม่ได้ยิง โอ้โห อัคคีสลาตัน วี ทู บิดแฟงมาอีกแล้วเหรอ ไอ้บ่อยเหลือเกิน ไม่เข้าครับ อย่าให้มันหลุดไป โนสกะ โอ้โห วงใหญ่มาก <laughs> วงป้องกันของโนสกะ เอ้ย เกือบแล้ว ไป เหมือนเดิม ท่าของโทรามารุ ยิงแม่งจ่อๆนี่แหละท่านผู้ชม ยิงไกลเดี๋ยวไม่เข้า บีทแฟง โอ้โห ใช้บีทแฟงรัวๆเลยแฮะ เรียบร้อยครับ ท่าต้องห้ามในภาค เอ่อ ภาคแรก ภาคหลัก แต่เป็นท่าที่ใช้ได้ตลอดของภาค อาร์ เอส นะครับ กูเสียบแม่นขนาดนี้ บอลยังเข้าทางมันอีก มันจะประสาน มันจะใช้มนโซนมรณะ ไม่ได้ อย่าให้มันหลุดไปได้ หมุน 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 อื้อหือ หมุนหลอกมาสองเป็นไง ทั้งซาคุมะทั้งฟุโด ที่จริงท่านี้มันเป็นสีม่วงๆออกชมพูนะ เนี่ยเป็นสีนี้เลย แต่มอดแม่งทำมาเป็นสีฟ้าดูกระโปกไปอีกอะ ดูบิดแฟงดิ ไอ้เหี้ยเสือดำยังเป็นเสือเขียวเลยอะ <laughs> สวย โอ้ ตัวนี้ไม่มีแฮะ ไม่มีท่ายิง โอ้โห แพ้ เย็ดเข้ มันด้ามมาจากตัวอัลฟานะเนี่ย แต่ไม่มีท่าได้ไงวะ หรือว่ามันต้องไปใส่เองเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม สวย บอกเลยว่าทีมนี้มีท่าเลี้ยงบอล มีท่า เอ่อ ป้องกันทุกตัวนะครับ คือเป็น เป็นทีมที่ เป็นทีมที่น่า น่ารำคาญอะ โอ้โห เสียงโคตรสะดุดเลยท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บอกเลยว่าโอเทซึกิโนมิซึกิโนมิยะมอดเนี้ย เป็นทีมที่น่ารำคาญเหี้ยๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันมีตัวที่ป้องกัน ตัวที่มีท่าไม้ตายป้องกัน แล้วก็ท่าเลี้ยงบอลทุกตัวนะครับ คือเป็นทีมที่น่ารำคาญทีมหนึ่งเลย นี่ไงผมก็ว่ามันเป็นอัลฟานะตัวเนี้ย แต่มันเลือกท่าไม่ได้เว้ย ทำไมวะ ปกติมันเลือกท่าได้นะ มันไม่ใส่มาให้นะครับ ดับมันมันเอ่อมอดมันทับมา มันมันทับตัวอัลฟาเออ ที่จริงมันต้องมีท่ายิงด้วย แต่มันไม่ใส่มาให้นะ สำรองมีแค่ตัวเดียวนะ ลงแทนตัวไหนดีวะ ลงแทนตัวนี้แล้วกัน ไปแค่นี้แหละ มีสำรองแค่ตัวเดียวให้เปลี่ยนนะครับ โนสกะ มองมา เนี่ย แล้วท่ามันเหมือนกันด้วยนะ เห็นไหม สังเกตดูนะครับ แต่ว่าบางท่าแม่งท่าไม่ตายเดียวกันเว้ย แต่สีมอดอะคนละสีนะ สังเกตดูนะท่านผู้ชม ไป Excalibur รอบนี้ยิงโคตรไกล เกือบครึ่งสนามครับ Excalibur โอ้เสียงโคตรสะดุดเลยเย็ดเป็ด เรียบร้อยครับ จะยิงใกล้หรือยิงไกลก็เข้าครับท่านี้ Excalibur อย่างโหด มาตัวนี้ โอ้โห ไม่มีท่านี่หว่า เย็ดเค หลายตัวอยู่เนี่ย ไม่มีท่าเนี่ย อ่ะ โนสกะ เวลสอง ร่างอวตาร ถ้าจำไม่ผิด ว่าแล้วไง ร่างอวตารโพไซดอนของไอ อะไรวะ มินามิซาวะเหรอใช่ไหม บีทแฟง เรียบร้อย ระดับร่างอวตารเลเวลสอง ตัวนี้มีไหม ไม่มี ใช้หน่อยละกัน ท่าอะไรเอ่ย อ๋อ ท่านี้ โอ้โห สามประสานครับท่านผู้ชม โซนมรณะของเทโคคุ โซน มรณะ จัดไปเวลสาม โอ้โห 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 เสียงโคตรสะดุดท่านผู้ชม เย็ดเป็ด แล้วแม่งกว่าจะใช้ถ้าไม่ตาย ปล่อยให้เสียงสะดุดตั้งนาน ไป เออ แพ้ฟุตโด แพ้สไลด์สังหารด้วยนะ ไอ้เหี้ยท่าอะไรวะ หมายถึงทีมเราอ่ะ มันใช้ท่าอะไรวะ ทำไมถึงแพ้ มา เอ้ย <laughs> เวน ไป ตัวนี้ก็ได้วะ อุ้ย ไอตัวเล็กอีกแล้วเหรอ ผมมองไม่เห็น <laughs> ไม่ได้ดูมินิแมปนะเมื่อกี้ เอาใหม่ดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยยืนตำแหน่งดีจัด ตัวเล็ก เย็ดเป็ด ยืนตำแหน่งโคตรดีท่านผู้ชม ไม่ยิงหรอก เนี่ยยืนตำแหน่งดีจัดเลยอะ ไอตัวเล็กอะ อือหือ คาเซมารุ บอลเรายังไม่ไปไหนเลยนะเนี่ย อยู่แต่ฝั่งเราอะเนี่ย บอลอยู่แต่ฝั่งเราอะเนี่ยท่านผู้ชม มา เอาหน่อยเว้ย เปิดอันติขนาดนี้แล้ว มีใครรอยิงอีกไหม ไม่มี โอ้โห ว่างเปล่า มีตัวนี้ ไอ Excalibur แต่อยู่คนละฝั่ง ไป คิคุ อิจิโมจิ รอบนี้ท่าอะไร บีดแฟงมาอีกแล้ว เรียบร้อยครับ ไอตัวเล็กมันวิ่งมาอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห สองวงพร้อมกันครับท่านผู้ชม โอเค ถ้ารอดไปได้ น่าจะไหวอยู่ มีตัวรอยิงอยู่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เหมือน เหมือนจะด้ามมาจากซารุเลยว่ะ น่าจะใช่นะ จำทรงผมได้นะครับ ไป อ้าว บอกเลยว่าทีมเราเนี่ยมีท่าเลี้ยงบอลกับท่าป้องกันทุกตัว แต่จะ จะ จะชนะไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เทโฮคุแม่ง แค่ท่าสไลด์สังหารเรายังแพ้อะ บอกเลยว่าทีมเรานี่เป็นทีมที่น่ารำคาญทีมหนึ่งนะ มีตัวยิงก็เยอะด้วยนะครับ ท่าเลี้ยงบอล ท่าป้องกันมีทุกตัวนะครับ โอ้โห แล้วมันก็เต็มไวจังไอตัวเล็กเนี่ย เล่นดีจัดเลยฮะ เอ็ม วี พี เลยนะเนี่ย Man of the Match เลย ไอตัวเล็กเนี่ย เอาจริง แม่ง tackle บอลดีมากเลยอะ ยืนตำแหน่งโคตรดีนะครับ คือเดินไปทางไหนเจอแต่มันอะ <laughs> เอ้า ซากุมะ เฮ้ย ฟุโด ผิวจัด ฟุโดอย่างผิว อืม ลูกเตะลวงตาครับ ของท่าไม้ตายของโรงเรียนโอคารุโตะ โอ้ ตัวนี้ไม่มีเลยเหรอ ท่าไม้ตายยิง โอเค ชนะเว้ย คือมันด้ามมาจากเรลุกนี่หว่า จำได้เนี่ย ผมเกรียน <laughs> ไอตัวนี้เมื่อกี้น่าจะเป็นคาเงยามะนะครับ ไม่ใช่คาเงยามะหลานหลานของคาเบยามะ คาเงหรือคาเบวะคาเงเออคาเงยามะ ผมเสียบสวนเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวเล็กมันเต็มอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้ฝั่งนี้เรา ชิบหายแล้วอย่าเพิ่งเข้า ปล่อยมาแล้วกัน พลังหายแน่เลยว่ะถ้าไม่ตายโหดเกิน เฮ้ยยังเหลืออยู่ โอ้แต่พลังเราหายไปเยอะเลยเมื่อกี้โดนมันเตะอะ พลังโนสกะหายไปเยอะเลยจะหมดเวลาแล้วท่านผู้ชมไป เจอ X Calibur ยิงต่อด้วยโนสกะครับผมท่านผู้ชม ท่าที่สองคิคุอิจิโมจิ มีท่าที่สามอยู่หรือเปล่ามีอีกครับผมท่านผู้ชม คูณสามครับ อัคคีสลาตัน วี ทู สามคนครับผมการประสานในครั้งนี้เจอกับบีดแฟง จะเข้าหรือไม่ครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมโหยิงสามคนขนาดนี้ ซารุจริงๆด้วยแต่ไม่ใช่นะมันดำมาเป็นตัวไหนไม่รู้นะ สามประสานเป็นไงแล้วโอ้โหโนสกะพลังหมดครับตอนนี้เหลือใครยังยิงได้อีกไหมโอ้โหโดน โดนเสิร์ฟจนได้ครับ สไลด์สังหาร สไลด์อีกหนึ่งไม่โดนหมดเวลาครับผมท่านผู้ชมจบเกมครับผมโอเทซึกิโนมิยะเอาชนะโรงเรียนเทโคคุไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับผมท่านผู้ชมยิงไปทั้งหมดสิบสี่ครั้งครับเป็นประตูเจ็ดครั้งครับพลาดไปเจ็ดนะท่านผู้ชมโอเคจบเกมไปที่เรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้โรงเรียนโอเทซึกิโนมิยะปะทะโรงเรียนเทโคคุนะครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อให้พลาดการกลานอะไรล่ะการชมคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ